อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาตั้งค่าการ Livestream กันนะครับ ไอ้กล้องตัวนี้เอาไปไลฟ์ได้นะครับ แต่มันมีข้อจำกัดอยู่จนถึงขนาดที่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครเอาไปไลฟ์สักเท่าไหร่ ย้ำไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ อ่ะดูฮะวิธีการนะครับ คือเวลาเอาไปไลฟ์นะครับ คือเราจะต้องต่อพอร์ต Micro HDMI ตัวเนี้ยเนี่ยพอร์ตด้านข้างเนี้ยไปเข้ากับการ์ด capture นะครับ หรือไปเข้ากับ switcher ก็ได้ ผมจะไม่สอนซ้ำในเรื่องของการเชื่อมต่อกล้องไปไลฟ์แล้วนะ ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ คือผมมีสาย Micro HDMI อยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ ผมจะเสียบพอร์ต Micro HDMI เข้าไปนะครับ แบบนี้ พอร์ตนี้นะ เสียบเข้าไปนะครับปุ๊บ มันจะขึ้นเตือนว่า LVF monitor เนี่ยจะถูก disable นะครับ เมื่อเสียบ HDMI output นะครับ จอมันก็จะดับลงไป เซ็งมาก คือเสียบ HDMI out แล้วจอมันดับ แต่ถามว่าภาพเป็นยังไง ตัดสลับไปที่กล้อง 3ปุ๊บ ภาพก็ติดนะครับ ภาพก็ยังติดอยู่เห็นป่ะ เออ คือก็สามารถเอาภาพไปใช้ไลฟ์ได้ แต่สังเกตว่าตอนนี้จอมันดับใช่ไหม มันดับอยู่ในเลเวลที่ว่าผมกด touch screen อะไรไม่ได้เลยนะครับ กดชัตเตอร์เนี่ยกดถ่ายได้อย่างเดียวนะครับเนี่ยพอกดถ่ายปุ๊บมันก็จะมาติดที่ไอจอนี้นะครับ <laughs> คือกำลังกดอัดอยู่เลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้อัดไปไลฟ์ไปไม่ได้นะครับ ถ้าจะไลฟ์ก็ต้องหยุดอัดนะครับ กดหยุดปุ๊บภาพก็จะไปติดที่ไอจอที่ส่งภาพออกไปเข้าโปรแกรม OBS นะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาไปไลฟ์จริงๆเนี่ยอย่างแรกเราต้องปิดให้มันเป็น CleanHDMI ก่อน คือตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตรงกล้องเนี่ยมันมี info เต็มไปหมดเลย ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ ไอ้พวก auto focus speed shutter F รูรับแสง ISO อะไรพวกนี้เราไม่ต้องการเราอยากจะปิดมันให้หมดนะครับ วิธีปิดก็คือ เราก็ต้องถอดสายออกมาก่อนปึ๊บ <laughs> อ่ะมาดูหลังกล้อง เข้าเมนูครับ แล้วไปที่ประแจธรรมดาเนี่ยแหละ ประแจนะ แล้วหมุนขึ้นมาหน้าที่3/4คำว่า TV Connection เห็นไหม TV Connection เนี่ยมันจะมีคำว่า HDMI Mode นะครับ เราตั้งเป็น auto ไว้ถูกแล้ว จะมี HDMI Info Display บรรทัดที่ 2 จะมีโหมด 1 กับโหมด 2 นะครับ โหมด 1 นี่เขาจะเขียนว่า constantly display information ก็คือจะโชว์ display information อย่างเดียวนะครับ HDMI โหมด 2 ก็คือ display information เนี่ยจะโชว์เฉพาะตอนที่ camera เนี่ยถูก operate คือถ้าไม่ถูก operate display มันก็จะหายไป อย่างเมื่อกี้เป็นโหมด 1 ใช่ไหม แต่ปกติจริงๆก็คือผม off ไปแหละ off เพื่อให้มันเป็น CleanHDMI นะครับ ถ้าเกิดสมมุติผม off ปุ๊บ เวลาต่อเข้าไปเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมคือภาพมันจะ clean มาก คือจะไม่มี info อะไรมากวนใจตรงหน้าจอเลยนะครับ แต่ว่าตรงหน้าจอตรงนี้ก็จะดับไปแล้วนะ touch screen อะไรก็ไม่ได้ เลือกโหมดโฟกัสก็ไม่ได้นะครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือปรับรูรับแสง ปรับ speed shutter ปรับอะไรตรงนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นกล้องที่คุณจะต้องปรับทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะถึงจะเอาไปใช้ อ่ะผมถอดออก ลองอีกอันหนึ่งลองอีกอันหนึ่งปุ๊บ เป็น HDMI Info Display เป็นโหมด 2 ดูนะครับ โหมด 2 คืออะไร เสียบนะปุ๊บ ภาพมาทั้งคู่นะครับ แต่เดี๋ยวมันก็จะดับไป ตรงนี้ดับนะครับ เป็น CleanHDMI เหมือนกัน ตรงนี้เป็น CleanHDMI เหมือนกัน หมวด 2 นะ แต่ถ้าเกิดว่าผม operate กล้องเมื่อไหร่ปุ๊บ speed shutter เนี้ย คือมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นอยู่ตรงหน้าจอเลยว่าเราปรับอะไรนะครับ คือโหมดเนี้ยค่อนข้างจะสะดวก <laughs> นิดนึง ไม่รู้ว่านิดหรือเปล่าคืออ่ะถ้าเกิดอยากจะปรับก็คุณก็หมุนสิ คุณก็ปรับมาที่โหมด 2 แล้วมันก็จะขึ้นหน้าไลฟ์ว่าตอนนี้แบตเราเหลือเท่าไหร่ speed shutter เราเป็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอ่ะปรับไปสิ อยากจะเปลี่ยน auto focus เป็นโหมดไหนนะครับ ถามว่าแบบนี้ใช้ได้ไหม มันก็พอใช้ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi channel ครับ ก็ปรับแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะหายนะครับ แล้วผมก็สามารถใช้กล้องเนี้ย auto focus อะไรได้ตามปกตินะครับ เนี่ยเห็นไหมชัดนะ คือตอนนี้มันเป็น Face Detection อยู่ใช่ไหม ผมเอา Object บังหน้าปุ๊บ Object ก็จะชัด ผมเอา Object ลงปุ๊บหน้าผมก็จะชัดนะครับ ก็ใช้ง่ายแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่า <laughs> พอกดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะโชว์ทั้งหมดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง กูอยากจะไม่ให้มันโชว์เลยอะแล้วเราอยากจะ operate ที่จอด้านข้างเนี้ยมันทำไม่ได้นะครับ หรือต่อให้มันโชว์แบบนี้ปุ๊บ แล้วผมอยากจะ touch screen เพื่อไม่เอา Face Detection ละ เราอยากจะเปลี่ยนเป็น One Area แล้วถ้าจอมัน flip อยู่แบบนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้นะ ต้อง flip จอกลับไป flip จอกลับไปแล้วค่อยกดเปลี่ยนเป็น One Area ปุ๊บ อ่ะ แล้วทำไง touch screen ข้างหลังนี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ วิธีการก็คือเป็น one area ใช่ไหมกด one area ปุ๊บ เราก็เลือกกดลงนะครับ เลือก AF area แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะครับ ค่อยๆเลื่อนโดยใช้มือของเราเนี่ยอ้อมไปด้านหลังนะครับ อ่ะหดย่อขยาย ค่อยๆ กด scroll ขึ้น scroll ลงนะครับ คือมันก็จะโชว์ให้เห็นหมด ถามว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นงานที่ผมไลฟ์เองเนี่ย คือคุยกับกล้องคนเดียวอยู่กับโต๊ะแบบเนี้ย โดยที่ไม่ได้ออกไปแบบเป็นมาตรฐาน เป็นไลฟ์ขายสินค้า เป็นไลฟ์จัดรายการที่มันจะต้องเป๊ะกว่านี้ผมทำได้ ผมใช้แบบนี้ของตัวเองก็ได้นะครับไลฟ์แบบนี้ของตัวเองก็ได้ เนี่ยปึ๊บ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 ก็ตั้งมาสิ เป็น Face Detection ไป เห็น Auto Focus แป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไป ก็เป็น CleanHDMI ใช้ได้นะครับ หมุนจอกลับมาก็เลือก Auto Focus ไม่ได้นะ แม่งเลยคือมันมีความแปลกประหลาดอยู่พอสมควร <laughs> ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่หรือพ่อค้าแม่ค้าที่เราอยากจะ operate กล้องอะไรแบบนี้มันก็ไม่สะดวกที่จะ operate ตรงข้างหลังกล้องอย่างเงี้ยไม่งั้นเราจะต้องถอดสายจอนี้ออกมา แล้วก็มา operate กันตรงข้างหลังตรงนี้ครับ ก็ต้องมานั่งจิ้มตรงนี้กันอีกว่าจะเอาโฟกัสตรงไหน แล้วก็เราจะเลือกโหมด auto focus เป็นแบบไหน ซึ่งพอ flip จอกลับมาแบบนี้แล้วอย่างที่ทำให้ดูตอนแรกนะครับ คือ auto focus method มันก็เลือกไปตรงนี้ทันทีไม่ได้เลยเหมือนกัน คือผมอยากจะเปลี่ยนเป็น Face Detection น่ะปุ๊บก็กดไอเนี้ย off ใช่ไหมอยากจะเปลี่ยนเป็น 49 area ก็ ก็ไม่ได้อะมันก็ได้แค่เป็น Face Detection ปกติอย่างเงี้ย คือมันไม่ fully เหมือนตอนเป็น G7 นะครับ ดังนั้นการใช้ไอ้ตัวนี้ทำ Live Stream จะต้องใช้เป็นนิดนึง แล้วก็ดูข้อจำกัดที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ลองดูว่าตัวเองใช้ได้ไหมนะครับ ผมอะใช้ได้เพราะผมใช้เป็น แต่พอมันมีเงื่อนไขในการปรับนู่นทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ผมห่วงแค่มือใหม่อะจะงงแค่นั้นแหละ แต่ถามว่ามันใช้ได้ไลฟ์ได้ไหม ได้เซตให้เสร็จแล้วก็เอาไปไลฟ์ได้ เป็นโหมด 2 ก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่อยากให้มันมี HDMI ออกมากวนไม่ว่าเราจะปรับกล้องอะไรนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็เปลี่ยน TV Connection เป็นปิดให้หมดเลย กลัวคนไปมือบอนกดนะครับ off ไปเลย off ไปเลยปุ๊บ สายมาเสียบปุ๊บ ทีนี้ใครมามือบอนกดนู่นกดนี่อะไรปุ๊บ มันก็จะไม่มีอะไรมากวนขึ้นกวนบนจอแล้วนะครับ คือ HDMI Info Display ก็ off ไปเลย กดอะไรไม่ได้นะครับ อย่าไปกดอัดก็พอนะฮะ กดชัตเตอร์ครึ่งอะไรยัง auto focus อยู่นะ อ่ะ ประมาณนี้เหมือนเซตไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะพูดง่ายๆว่าเอาไปไลฟ์ได้ แต่ต้องย้อนไปดูที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ว่าข้อจำกัดมันเป็นยังไงมันสะดวกไหมนะครับ ผมเวลาเอาไปใช้งานก็สามารถเอาไปต่อคุยเป็นวิดีโอคอล video conference เอาไปเป็นภาพตอนไลฟ์คุยกับลูกค้าได้สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กล้องพานามันเอาไปไลฟ์ได้ตั้งแต่รุ่น G7 G85 ขึ้นมานานแล้วนะครับ เพียงแต่รุ่นนี้มันตัดฟังก์ชันที่มันจะโชว์ 2 จอออกไป แค่นั้นแหละ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างตอนเอาไปไลฟ์กันดูนะครับ แล้วผมลืมอีกอย่างหนึ่งคือการเปิดใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไลฟ์ยาวเนี่ย อีกสักพักเดี๋ยวแบตมันก็จะหมดนะครับ ดูตอนนี้แบตเหลืออยู่ 1 ขีดถ้วน เดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะครับ ผมจะรีวิวต่อยังไงแล้วเนี่ย ปิดก่อน วิธีการก็คือเหมือนเดิมครับ เราจะต้องหาสายต่อไฟตรงมา ผมถอดแบตออกก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ ถอดแบตออกมา DC couple คือหน้าตาเป็นแบบนี้ ดูนะครับ อันนี้เราไป search ใน AliExpress ได้เลย หรือผมไม่รู้ว่า ZOOMCAMERA เข้ามาขายหรือยัง นี่คือ DC coupler ของกล้อง GX85 ตระกูล GX85 หรือ GX95 DC coupler ตัวเนี้ย DMW DCCC 11 เนี่ย อันนี้ผมไปสั่งมาจาก AliExpress นะครับ ไซส์มันจะเป็นแบตก้อนเล็กนะครับ เป็นแบตก้อนเล็กก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นรูลอดใช่ไหมก็ดันมันออกมาปึ๊บ เอาสายออกมา เปิด โอเค เรียบร้อย แล้วก็ปิดแบตเข้าไปนะครับปึ๊บ อ่ะ ปลายสายเนี่ยก็ไปต่อกับ AC adapter นะครับ ตั้งไว้ ผมก็ต่อสายต่อไฟตรงปึ๊บ อ่ะ แล้วไอ้ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อไฟบ้านเลยนะครับ ผลก็คือปึ๊บ เปิดมา เปิดกล้อง มาแล้ว หลังจากนี้ก็คือแบตไม่มีวันหมดนะครับ แบตเต็มตลอดเวลา <laughs> ทำให้เราถ่ายสบายสบายเลยยาวๆเลยนะครับ แต่อย่าลืมถ้าใครจะถ่ายอัดคลิปก็อย่าลืมว่ามันจะตัดทุก 20 นาทีนะ แต่แบบนี้จะถ่ายได้ยาวไม่ heat ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงแบตจะหมดนะ อ่ะอย่าลืมถ้าใครจะเอาเป็นกล้องสตูดิโอก็ไปหาสาย DC coupler มาได้ แค่นั้นแหละ